Peppa Pig การ์ตูนแย่ที่พ่อแม่คิดว่าดีจริงปะหากใครมีลูกการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยพ่อแม่ทุกคนต้องรู้จักกันแน่ แต่ทำไมเนี่ยฝรั่งเนี่ยถึงด่าเยอะมากๆ ลองมาฟังกัน อย่างที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า Peppa Pig เป็น role model ที่ไม่ดี ตัวเขาเนี่ยเขาชอบ body shaming พ่อของเขา
Your tummy is too big. Tummy is a bit big. You've got a big tummy.
ส่วนจอชน้องของเขาเนี่ยก็ไม่ชอบกินผัก เด็กก็มักจะเลียนแบบพฤติกรรมพวกนี้ เรื่องที่2 Peppa Pig เนี่ยเขาก็มักจะชอบดูถูกความพยายามของพ่อเขา ถึงแม้ว่าพ่อเขาเนี่ยจะพยายามมากแค่ไหนก็ตามแต่ และมักจะทำให้พ่อเขาเนี่ยเป็นตัวตลกประจำบ้าน เรื่องที่ 3 มันมีตอนที่ Peppa Pig เนี่ยถูกแบนที่ออสเตรเลียด้วยนะครับ เป็นตอนที่มีชื่อว่า Mr. Skinny Leg เพราะเป็นตอนที่เขาพูดถึงแมงมุมว่าเป็นสัตว์ที่โอเค เป็นสัตว์ที่น่ารัก สามารถที่จะเล่นด้วยกันได้ แถมยังเอามาเล่นอยู่ในบ้านตุ๊กตาด้วยนะ อย่างที่เรารู้กันดีว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่แมงมุมอันตรายเป็นลำดับต้นๆของโลกเลยนะครับ พูดง่ายๆว่ากัดกันแป๊บเดียวเนี่ยถึงชีวิตเลยทีเดียว ซึ่งเด็กเล็กเนี่ยอยู่ในช่วงเลียนแบบพฤติกรรมของสิ่งรอบตัว โดยเฉพาะสื่อที่เขาเสพอยู่ทุกวัน มันยากที่จะแยกแยะว่าอันไหนเป็นเรื่องที่ควรทำเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำซึ่งควรจะมีพ่อแม่เนี่ยคอยให้คำแนะนำตลอด ส่วนตัวผมเนี่ยก็เคยให้ลูกดูนะ จนกระทั่งมาเห็นดราม่าผมก็เลยมานั่งคิดว่าควรจะเปลี่ยนไปดูเรื่องอื่นแทนดีกว่า แล้วพ่อพ่อแม่แม่ล่ะครับคิดว่าเรื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์กันมาหน่อย